เอาละครับกราบที่ผมมาพบกันแล้วผมรับไม่จ่ายระบบขัดลอกพสวรรค์นะผมวันนี้เป็นตอนที่ 2017 ถึงตอนที่ 2018 นะครับผมเอาละครับเพื่อการเสียเวลาผมไปรับชมรับฟังเรื่องราวต่อจากเมื่อวานได้ดีกว่าครับ ราชาลิงอาทิตย์อันยิ่งใหญ่เขาจะลองเดินทางเข้าไปภายในประตูวิถีสูงสุดเย่เทียนให้ก่อขึ้นป่าเจ้ากำลังจะเดินทางไปที่ประตูวิถีสูงสุดดังนั้นเถอะเจ้าเด็กน้อยข้าเคยพูดไปแล้วว่ามันนั้นได้ประโยชน์และเจ้านั้นกำลังจะเสียโอกาสในครั้งนี้ไปราชาลิงพระอาทิตย์ผู้ยิ่งใหญ่ได้กล่าวขึ้นมาข้ามีโอกาสในการทดลองมากกว่า3 ครั้งได้นะเย่เทียนได้กล่าวตอบกลับจงโง่ราชาลิงพระอาทิตย์ผู้ยิ่งใหญ่โกรธไปอย่างมากและรู้สึกว่าเย่เทียนนั้นโง่เกินไปแต่อย่างไรก็ตามถ้าหากเย่เทียนต้องการเดินทางเข้าสู่ประตูวิถีสูงสุดจริงๆเขานั้นก็ไม่สามารถที่จะห้ามปรามเขาได้ดังนั้นทันทีเย่เทียนจะเดินทางไปจากประตูวิถีสูงสุดจริงๆในขณะนี้ปรมาจารย์ที่สูงแบบสูงสุดมากๆที่เป็นสิ่งมีชีวิตวิถีสูงสุดต่างก็จ้องมองไปที่เย่เทียนแต่อย่างไรก็ตามมันไม่ได้มีสิ่งมีชีวิตวิถีสูงสุดที่ทำการโจมตีเย่เทียนอาจจะเป็นเพราะพวกเขานั้นเกรงกลัวราชาลิงพระอาทิตย์ผู้ยิ่งใหญ่เพราะท้ายที่สุดแล้วก่อนหน้านี้เย่เทียนเพิ่งจะทำการพูดคุยกับราชาลิงพระอาทิตย์ผู้ยิ่งใหญ่มาก่อนใครจะรู้ล่ะว่าพวกเขานั้นอาจจะทำให้ราชาลิงพระอาทิตย์ผู้ยิ่งใหญ่นั้นโกรธเคืองขึ้นมาได้เย่เทียนได้เดินทางเข้าสู่ประตูวิถีสูงสุดในทันทีและหลังจากที่ก้าวเข้าสู่ประตูวิถีสูงสุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วตุ้มแรงกดดันจากวิถีสูงสุดทำให้เย่เทียนปลดปล่อยพลังวิถีสูงสุดออกมาในทันทีเพื่อทำการปกป้องร่างกายของเขาในขณะนี้เย่เทียนได้เห็นแสงสีทองวิถีสูงสุดสิ่งแพร่กระจายไปทั่วทั้งส่วนลึกของมิติเอเวตาที่เขาไม่เคยรู้จักนี่คือเส้นทางสีทองวิถีสูงสุดอย่างนั้นเหรอด้วยความสำเร็จวิถีสูงสุดของเราเราน่าจะสามารถก้าวข้ามเข้าสู่ชั้นที่ 1000 ได้ห้วงเวลาที่มิติที่สิ่งมีชีวิตวิถีสูงสุดแต่ละตัวเดินทางเข้ามานานล้วนแต่มีความแตกต่างกันแต่เย่เทียนจึงพบเห็นสิ่งมีชีวิตวิถีสูงสุดตัวใดเลยดังนั้นเขาจึงไม่ถูกสิ่งมีชีวิตวิถีสูงสุดตัวอื่นทำการสอดส่องได้เย่เทียนได้ก้าวเข้าสู่ชั้นแรกของเส้นทางวิถีสูงสุดว่ากันว่ามันนั้นเป็นขั้นบันไดแต่จริงๆแล้วมันเป็นแท่นขนาดใหญ่ซึ่งเพียงพอที่จะรองรับสิ่งมีชีวิตวิถีสูงสุดทุกตัวเย่เทียนทำการปกป้องร่างกายของตัวเองโดยใช้วิถีสูงสุดแห่งตาและเมื่อเดินทางมาถึงขั้นที่ 13ความยากของมันก็ยากขึ้นเล็กน้อยแต่อย่างไรก็ตามเย่เทียนเพิ่งตระหนักได้ว่าวิธีสุดแห่งดาบของเขาอ่อนแอไปอย่างมากและขอบเขตของมันเพิ่งจะเป็นขอบเขตเริ่มต้นภายในวิถีสุดแห่งดาบเท่านั้นดูเหมือนว่าจะมีความหวังเพียงแค่นิดหน่อยสำหรับสิ่งมีชีวิตวิถีสุดเท่านั้นที่จะก้าวข้ามผ่านชั้นที่ 1,000 ไปได้เย่เทียนได้กล่าวภายในใจของเขาดังนั้นเย่เทียนจะได้ทำการไปใช้งานวิถีสุดแห่งมิติอีกหนึ่งอันหลังจากที่ทำการปกป้องตัวเองด้วยวิถีสุดแห่งดาบและวิถีสุดแห่งมิติเย่เทียนก็ทำการก้าวเดินต่อไปหลังจากนี้ทุกครั้งที่เขาก้าวเดินไปเย่เทียนก็จะรับการปกป้องโดยพลังของวิถีสุดที่มีจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆเวลาได้ผ่านไปช้าๆเย่เทียนค่อยๆก้าวเข้าสู่ชั้นที่100ชั้นที่200ชั้นที่300และโดยไม่รู้ตัวเย่เทียนก็เข้าใกล้ชั้นที่ 1,000 แล้วดูเหมือนว่าเราจะมีปัญหาในการไปถึงชั้นที่ 1,000 หรือแม้แต่ชั้นที่ 2,000 ก็ตามเย่เทียนได้คิดไปในใจของเขาในไม่ช้าเขาก็เดินทางมาถึงขั้นที่ 1,000 นี้สุดในขณะนี้แสงสีทองเต็มบนป่าจากเส้นทางวิถีสุดกำลังพุ่งเข้าสู่ร่างกายของเย่เทียนเริ่มทำการปรับแต่งใจดวงของเขาใจจำนวนของเย่เทียนกำลังถูกปรับแต่งและยกระดับอย่างรวดเร็วและแสงสีทองจากเส้นทางวิถีสุดนั้นไม่เพียงแต่จะเพิ่มปริมาณของมันเท่านั้นแต่มันยังทำการปรับปรุงคุณภาพอีกด้วยโอ้พระเจ้าผลลัพธ์ของแสงสีทองจากเส้นทางวิถีสุดนั้นดีกว่าของเหลวสีเงินบริสุทธิ์ไปอย่างมากผู้ใดเป็นคนทำการจัดเตรียมประตูวิถีสุดแห่งนี้กันเย่เทียนรู้สึกอยากรู้อยากเห็นไปอย่างมากเขานั้นรู้สึกว่าแม้แต่ปรมาจารย์ช้างกูยังไม่สามารถสร้างประตูวิถีสุดแห่งนี้ขึ้นมาได้เนื่องมาจากปรมาจารย์ช้างกูไม่ได้มีแสงสีทองเหล่านี้และในขณะนี้เย่เทียนก็รู้สึกจริงๆว่าเบื้องหลังของอาณาจักรต้นกำเนิดวิถีสุดนั้นอาจจะไม่ได้ธรรมดาอย่างที่เห็นปรมาจารย์ช้างกูควรจะรู้เรื่องราวเกี่ยวกับอาณาจักรต้นกำเนิดวิถีสูงสุดแต่เราจะไม่สามารถสอบถามได้เพราะด้วยพละกำลังของเราภายในปัจจุบันมันแทบจะเป็นไปไม่ได้ที่จะเดินทางเข้าสู่ส่วนลึกของอาณาจักรทะเลต้นกำเนิดวิถีสูงสุดนั่นเองดังนั้นเราจะไม่มีทางที่จะอธิบายใดๆได้เย่เทียนได้กล่าวภายในใจเวลาได้ผ่านไปให้ช้าๆเจตจำนงของเย่เทียนค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆและความเร็วในการปรับปรุงของเขานั้นก็รวดเร็วมากเกินไปแต่จำนงของวิหคแห่งความป่ากำลังได้รับการยกระดับซึ่งมันก็เทียบเท่ากับการยกระดับจำนงของร่างกายเขารับอื่นๆในครั้งนี้แสงสีทองจากเส้นทางเบียงสุดหนักไม่ได้มีมากนักแต่ผลลัพธ์ของมันนั้นดีเกินไป เย่เทียนค่อยๆทำการปรับแต่งแสงสีทองจากเส้นทางเวสุดเหล่านี้ในโลกภายนอกสิ่งมีชีวิตในสุดท้ายตัวต่างก็ถึงกับต้องตกตะลึงเมื่อเนื่องมาจากความผันผวนของแสงสีทองพิเศษภายในประตูวิถีสูงสุดได้ปรากฏขึ้นซึ่งมันก็หมายความว่ามีสิ่งมีชีวิตวิถีสูงสุดได้ก้าวเข้าสู่ชั้นที่ 1,000 และได้รับแสงสีทองจากเส้นทางวิถีสูงสุดนั่นเองใครกันคือผู้ที่สามารถเดินทางเข้าสู่ชั้นที่ 1,000 ของเส้นทางวิถีสูงสุดได้สำเร็จสิ่งมีชีวิตวิถีสูงสุดหลายชนิดรู้สึกสงสัยไปอย่างมากเท่าที่พวกเขารู้มาสิ่งมีชีวิตวิถีสูงสุดเหล่านั้นที่เดินทางเข้าสู่ประตูวิถีสูงสุดไม่ควรที่จะมีความหวังจะสามารถก้าวเข้าสู่ชั้นที่ 1,000 ได้ราชาลิงพระอาทิตย์ผู้ยิ่งใหญ่ก็รู้สึกสับสนเช่นกันเพราะจากการสังเกตของมันมันแทบจะไม่มีสิ่งมีชีวิตวิถีสูงสุดตัวใดก็เข้าสู่ขั้นที่ 1,000 ได้ทันใดนั้นมันก็ได้นึกถึงเย่เทียนเป็นไปไม่ได้ความแข็งแกร่งของมันนั้นอ่อนแอไปอย่างมากเหตุใดมันถึงสามารถก้าวเข้าสู่ชั้นที่ 1,000 ได้เพราะสิ่งมีชีวิตวิถีสูงสุดบางตัวที่มีโอกาสขั้นยิ่งใหญ่เมื่อไม่นานมานี้และมีวิถีสูงสุดเพิ่มขึ้นมาอย่างรวดเร็วก็จะไม่สามารถทำได้หรือเมื่อมันทำการปกปิดความแข็งแกร่งของมันเอาไปโดยตั้งใจอย่างนั้นเตอราชาลิงพระอาทิตย์ผู้ยิ่งใหญ่ได้ทำการคาดเดาความเป็นไปได้นี้ไม่ได้มีสูงมากนักแต่เขาก็ไม่รู้แน่ชัดว่าใครเป็นคนที่ทำได้กันแน่เพราะถ้าหากอีกฝ่ายสามารถก้าวเข้าถึงชั้นที่ 1,000 ได้จริงๆแม้แต่ตัวมันเองก็ยังไม่ใช่คู่ต่อสู้แล้วมันจะกล้าขัดใจกับอีกฝ่ายได้อย่างไรอาจจะกล่าวได้ว่าไม่ได้มีสิ่งมีชีวิตตนใดที่สงสัยในตัวเย่เทียนมากนักมันก็เนื่องมาจากเย่เทียนนั้นอ่อนแอมากเกินไปเวลาที่ผ่านไปช้าๆหลังจากที่เวลาผ่านไปยาวนานเย่เทียนก็ทำการขัดเกลาแสงสีทองของเส้นทางเรียงสุดดีโดยสมบูรณ์แบบแม้ว่าจะเป็นปริมาณหรือคุณภาพของจิตดำรงของเขาต่างก็ถูกยกระดับขึ้นมาเป็นจำนวนมากแต่อย่างไรก็ตามมันนั้นยังเป็นจอเพียงที่ดำตรงที่เซลล์แบบคุณค่านำไปทางการสร้างสรรค์การเปลี่ยนแปลงที่ดำตรงให้กลายเป็นเต็มดวงเรียนสุดดานมันยังเป็นระยะเกินไปมันจำเป็นจะต้องมีสมบัติล้ำค่าพิธีสุดจำนวนมากไปต่อกันเลยดีกว่าในเวลาต่อมาเย่เทียนยังคงทำการก้าวหน้าต่อไปก็ขึ้นไปทีละขั้นเขานั้นพยายามดังดักเพื่อมุ่งเข้าสู่ขั้นที่ 2,000 ฮิตาเวลาได้ผ่านไปให้ช้าๆร่างกายของเย่เทียนได้ถูกปกคลุมไปด้วยพลังมหาศาลมากมายและพลังของเส้นทางสีทองอันมหาศาลก็ได้ปะทะเข้ากับวิถีสุดจวนมากของเย่เทียนอยู่ตลอดเวลาและพลังของเวียนสุดดานก็เริ่มถูกทำลายล้างไปเรื่อยๆใช้เวลาสักพักหนึ่งในสุดเย่เทียนก็เข้าสู่ขั้นที่ 2,000 ได้ ในขณะนี้แสงสีทองได้ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งจากประตูวิถีสูงสุดมันมีสารเสริมบริสุทธิ์อีกหนึ่งตัวที่ก็เข้าสู่ขั้นที่2,000แล้วแน่นอนอยู่แล้วมันเป็นไปไม่ได้ที่จะมีสิ่งมีชีวิตมีเสียงสุดบางตัวก็เข้าสู่ขั้นที่2,000ภายในเวลาอันสั้นเช่นนี้มันเป็นไปไม่ได้สารเสริมบริสุทธิ์นั้นไม่สามารถเข้าไปสู่ขั้นที่2,000ได้อย่างแน่นอนถ้าหากมีสิ่งมีชีวิตเช่นนั้นดูจริงมันก็คงจะถูกเรียกให้ออกจากอาณาจักรทะเลต้นกำเนิดวิถีสูงสุดไปเข้าสู่ส่วนลึกของอาณาจักรต้นกำเนิดเพียงสุดแท้มันเป็นไปไม่ได้ที่ตัวตนเรานั้นจะอยู่ในที่แห่งนี้เพราะที่แห่งนี้คือคุกใครกันอยากที่จะอยู่ที่จะพูดว่ามันคือคุกก็มากเกินไปที่แห่งนี้คือสถานที่ที่กำเนิดของพวกเราถ้าหากไม่มีมันพวกเราก็คงจะไม่สามารถกำเนิดขึ้นมาได้อย่างนั้นเลยแต่ในความคิดของข้ามันนั้นคือคุกมันทำการจำกัดพวกเราและยังป้องกันให้พวกเรานั้นทำการต่อสู้กันเองแต่นั่นก็เพื่อให้แน่ใจว่าสิ่งมีชีวิตในสุดที่อ่อนแอจะสามารถเจริญเติบโตได้อย่างปลอดภัยแล้วทำไมพวกมันถึงไม่ได้จำกัดเราผู้ตนระดับปรมาจารย์ที่สูงแบบเรานั้นรากล่าวกันว่ามันเป็นข้อตกลงระหว่างปรมาจารย์ที่สมบูรณ์แบบในขอบเขตพิธีสูงสุดพวกเราไม่ได้มีคุณสมบัติที่จะทำการจัดการมันได้ในคราวนี้ไม่ได้มีใครสงสัยตัวตนของเย่เทียนอีกเลยแม้แต่ราชาลิงพาทิตย์ผู้ยิ่งใหญ่ก็ยังไม่ได้มีความคิดนี้อยู่ภายในใจเพราะมันเป็นไปไม่ได้แต่อย่างไรก็ตามในเหตุการณ์ในครั้งนี้มันก็ยังคงเป็นการกระทำของเย่เทียนดูดีเมื่อมาถึงขั้นที่2,000เย่เทียนก็ทำการทำรับแสงสีทองจากเส้นทางเวียนสุดอีกครั้งและปริมาณของแสงสีทองในที่แห่งนี้ก็สูงกว่าครั้งก่อนหลายเท่าเย่เทียนได้ทำการดูดซับและขัดเกลาแสงสีทองบริสุทธิ์เหล่านี้ดังนั้นเจำนวนของเขาจึงได้ถูกระดับขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเมื่อเวลาผ่านไปแต่จำนวนของเย่เทียนก็ดีขึ้นไปอย่างมากแต่เมื่อเขาใช้แสงสีทองบริสุทธิ์จนหมดมันก็ยังไม่สามารถยกระดับเจจำนงของเขาให้ไปถึงขอบเขตเจำนงบริสุทธิ์ได้สำเร็จการยกระดับเข้าสู่เจำนงขอบเขตสูงสุดในขอบเขตปรมาจารย์ที่สูงแบบค่อนข้างในขอบเขตแห่งการสร้างสรรค์นั้นมันยากเกินไปในขอบเขตปรมาจารย์แห่งการสร้างสรรค์จะสามารถยกระดับได้จริงอย่างนั้นหรือเย่เทียนได้ถามตัวเองด้วยความสงสัยคำตอบก็คือใช่อย่างแน่นอนหากเขาเป็นทายาทโดยตรงของปรมาจารย์ชางกูจริงๆแม้ว่าปรมาจารย์ชางกูจะไม่มีสมบัติบริสุทธิ์มากพออย่างเช่นของเหลวสีเงินบริสุทธิ์เขานั้นต้องทำการแลกเปลี่ยนกับปรมาจารย์ที่สูงกว่าคนอื่นภายในขอบเขตวิถีสูงสุดหรือทำการค้นหาด้วยตัวเองแม้มันจะใช้เวลานานแต่เขาไม่จำเป็นจะต้องห่วงแต่อย่างไรก็ตามที่เทียนไม่ได้อยู่ในสถานะดังกล่าวดังนั้นปรมาจารย์ชางกูจึงไม่จำเป็นจะต้องทำการกังวลมากเกินไป ซึ่งมันถือว่าเป็นเรื่องปกติถ้าหากปรมาจารย์ที่สมบูรณ์แบบในขอบเขตพิธีสูงสุดทำทุกวิถีทางเพื่อทำการบ่มเพาะอัจฉริยะที่มีความสามารถอันน่าทึ่งพวกเขาสามารถทำให้อีกฝ่ายนั้นสามารถยกระดับจิตจำนงให้กลายเป็นเต็มดวงวิญญาณสุดภายในขอบเขตปรมาจารย์แห่งการสร้างสรรค์ได้อย่างแน่นอนเรานั้นตัวคนเดียวเย่เฉียนได้คิดกับตัวเองจากนั้นเย่เฉียนก็เริ่มพยายามขึ้นบันไดให้ไปถึงชั้นที่3,000ต่อไปในครั้งนี้มันยากขึ้นสำหรับเขาเขาใช้เวลานานกว่าที่จะสามารถเดินได้แต่ละก้าวและพลังเขาเวียนสุดบนร่างกายของเย่เทียนได้ก็กำลังจะถูกไปใช้งานอย่างเต็มที่เมื่อพลังวิถีสุดของเย่เทียนจะสลายออกเขานั้นก็ยังไม่สามารถบินไปถึงขั้นที่ 3,000 ได้เรามาถึงขั้นที่ 2,886 เย่เทียนได้มองไปยังขั้นที่ 3,000 ข้างหน้าของเขาซึ่งมันดูเหมือนจะไม่ไกลมากนักแต่เขาได้พยายามอย่างเต็มที่แรงและไม่สามารถก้าวเดินต่อไปได้ถ้าหากเรายังคงทำโทษใจวิธีสุดต่อไปให้มีวิธีสุดทั้งหมด3ประเภทเราก็อาจจะมีความหวังเย่เทียนได้คิดกับตัวเองแต่อย่างไรก็ตามเขาจะไม่สามารถเข้าสู่ประตูเวียนสุดได้ตลอดเวลาเขาสามารถอยู่ในที่แห่งนี้ได้เพียง10,000 ปีนิรันดร์เท่านั้นถ้าหากเขาไม่เดินทางออกไปหลังจากผ่านไป10,000 ปีนิรันดร์เขานั้นจะถูกขับไล่โดยประตูเวียนสุดอย่างแน่นอนไม่เช่นนั้นอาจจะมีสิ่งมีชีวิตที่สุดบางชนิดถือว่าสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่บ่มเพาะสำหรับพวกมันซึ่งมันถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่สามารถยอมรับได้ดังนั้นถ้าหากเย่เทียนต้องการเข้าสู่ขั้นที่ 3,000 เขาทำได้เพียงต้องรอโอกาสครั้งที่สองเพื่อจะเข้าสู่ประตูเรียนสุดอีกครั้งรีบมันไปก่อนเราจะได้เดินทางกลับแล้วเย่เทียนได้เดินทางออกจากประตูเรียนสุดและกลับสู่โลกภายนอกเจ้าหนูทำไมเจ้าจึงอยู่ใต้ประตูเรียนสุดเป็นเวลานานมากนักราชาลิงพระอาทิตย์ผู้ยิ่งใหญ่ได้ปรากฏตัวขึ้นได้ทำการสอบถามท่านราชาลิงผู้ยิ่งใหญ่ข้าเพียงต้องการบ่มเพาะภายในประตูวิถีสูงสุดแต่ข้าก็พบว่ามันนั้นไม่ได้ผลเย่เทียนได้ทำการอธิบายฮ่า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 แม้ว่าการฝึกฝนภายในที่แห่งนั้นจะดีกว่าโลกภายนอกก็ตามแต่มันสามารถอยู่ได้เพียงแค่10,000 ปีนิรันดร์เท่านั้นซึ่งมันไม่ได้มีความหมายใดๆราชาลิงพระอาทิตย์ผู้ยิ่งใหญ่ได้ทำการกล่าวตอบกลับเย่เทียนไม่ได้อยู่ในที่แห่งนี้เป็นเวลานานเขาได้เดินทางจากไปในไม่ช้าเพราะอย่างไรก็ตามสถานที่แห่งนี้ไม่ได้เป็นสถานที่ปลอดภัยถ้าหากสิ่งมีชีวิตเพียงสุดตัวแต่ไม่พอใจกับสถานที่แห่งนี้พวกมันก็อาจจะทำการโจมตีเข้ามาอย่างกระทันหันแต่หลังจากที่ออกจากที่แห่งนี้แล้วเดินทางเข้าสู่อาณาจักรต้องกำเนิดพิธีสูงสุดเขานั้นก็จะปลอดภัยไปอย่างมากและสิ่งมีชีวิตวิสุทธิ์ตัวอื่นจะไม่ทำการโจมตีเขาเพราะท้ายที่สุดแล้วสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ไม่กล้าที่จะละเมิดกฎเกณฑ์แต่เย่เทียนก็ไม่รู้ว่ามันนั้นจะรับโทษอย่างไร ถ้าหากทำการละเมิดกฎเหล่านี้ภายในอดีตนานเราได้ทำการจับกุมไข่ของวิหกแห่งว่างเปล่าได้ด้วยร่างกายคารอกของมังกรไฟแต่แทนที่เราจะทำการสังหารวิหกแห่งว่างเปล่าเรากลับนำมันไปพร้อมกับร่างกายคารอกของเรานำมันกลับไปที่แม่น้ำเก้าสายแห่งว่างเปล่าและทำการสังหารมาในที่แห่งนั้นดังนั้นวิหกแห่งว่างเปล่าจึงไม่ถูกกระตุ้นด้วยกฎเกณฑ์ของอาณาจักรต้นกำเนิดเพียงสุดแต่อย่างใดเย่เทียนได้ทำการคิดภายในใจของเขาแต่แน่นอนว่าเย่เทียนจะไม่ทำการลองทำเช่นกันเราถ้าหากเขาละเมิดกฎใดๆและทำการเปิดเผยตัวตนของเขาขึ้นมามันคงจะเป็นเรื่องแย่สำหรับเขาแล้วมูลค่าของอาณาจักรต้นกำเนิดเพียงสุดนั้นยังคงสูงไปอย่างมากและเขาก็ต้องการเข้าสู่ประตูเวียงสุดต่อไปในปีต่อมาเย่เทียนยังคงทำการศึกษาวิธีสุดอย่างต่อเนื่องและในขณะเดียวกันเย่เทียนก็ทำการฝึกฝนต้นแบบเพียงสุดแห่งจุดจบของเขาอีกด้วยในคราวนี้เขาได้ใช้แสงสีทองจำนวนมากเพื่อทำการปรับปรุงเจนของเขาดังนั้นต้นกำเนิดของวิถีสูงสุดแห่งจุดจบของเขาจึงสามารถหลอมรวมต่อไปได้และการหลอมรวมพวกมันเพียงแค่เล็กน้อยมันก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่สำหรับเย่เทียนเวลาได้ผ่านไปอย่างช้าๆหลังจากที่ผ่านไปนับ10 ล้านปีนี้ การเปลี่ยนแปลงต้นกำเนิดเพียงสุดจุดจบของเราถูกหลอมรวมเข้าด้วยกันเหลือเพียงแค่19ประเภทเท่านั้นซึ่งมันก็ถือว่าเป็นความก้าวหน้าครั้งใหญ่นอกจากนี้เรายังทำการศึกษาวิธีสูงขึ้นมามากมายการก้าวเข้าสู่ขั้นที่3,000ของประตูวิถีสูงสุดก็จะไม่น่ามีปัญหาอะไรเย่เทียนได้ทำการกล่าวกับตัวเองดังนั้นเขาจะเดินทางไปที่ประตูวิถีสูงสุดอีกครั้งในวันนี้เย่เทียนเดินทางมาที่ประตูวิถีสูงสุดแต่ในคราวนี้เย่เทียนไม่ได้เห็นราชาลิงพระอาทิตย์ผู้ยิ่งใหญ่และไม่รู้ว่าเขานั้นไปไหนเย่เทียนไม่ได้สนใจสายตาของสิ่งมีชีวิตวิถีสูงสุดคนอื่นเขาได้เดินตรงเข้าสู่ประตูวิถีสูงสุดในทันทีเหตุใดเจ้าตัวน้อยนั้นถึงเข้าสู่ประตูวิถีสูงสุดอีกครั้งข้าเองก็ไม่รู้พวกเรานั้นสามารถเข้าไปได้เพียง3ครั้งเท่านั้นแต่เขาได้เดินทางเข้าไป2ครั้งติดต่อกันมันไม่ได้เป็นการเสียโอกาสไปเปล่าประโยชน์อย่างนั้นเหรอปล่อยเขาไปเถอะมันนั้นก็เป็นเพียงคนโง่เท่านั้นสิ่งมีชีวิตสุดเหล่านี้ไม่ได้คิดมากเกินไปเราว่าเย่เทียนไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับพวกมันเลยเมื่อเย่เทียนเดินเข้าสู่ประตูในสุดอีกครั้งเขาก็ก้าวไปบนเส้นทางสีทองวิถีสูงสุดและก้าวเข้าไปทีละก้าวในคราวนี้เขาได้เข้าสู่ขั้นที่ 1,000 แต่มันจะไม่รับผลประโยชน์ใดๆจะเห็นได้ชัดว่าเป็นไปไม่ได้ที่ประตูเรือนสุดด่านจะมอบรางวัลครั้งที่2ให้แก่เขาในไม่ช้าเย่เทียนก็มาถึงขั้นที่ 2,000 และเขาก็ไม่รับผลประโยชน์ใดๆตอบแทนเช่นกันเมื่อเวลาผ่านไปเย่เทียนก็เข้าใกล้ขั้นที่ 3,000 มากขึ้นเรื่อยๆเกือบจะถึงแล้วเย่เทียนได้กล่าวภายในใจของเขาเขาได้ก้าวไปทีละก้าวและในที่สุดเย่เทียนก็ก้าวเข้าสู่ขั้นที่ 3,000 ได้สำเร็จแล้วเย่เทียนรู้สึกตื่นเต้นไปอย่างมาก จากนั้นแสงสีทองจากเส้นทางวิญญาณสุดก็ได้ปรากฏขึ้นและมันก็ได้ถูกดูดซับไปเย่เทียทันใดนั้นเย่เทียนก็ได้ทำการขัดเกลาแสงสีทองของเส้นทางวิญญาณสุดภายในที่แห่งนี้หลังจากใช้ช่วงเวลาหนึ่งแสงสีทองของเส้นทางวิญญาณสุดนั้นก็ได้หมดลงจากสมบูรณ์ซึ่งหลังจากนี้เขาจึงได้เปลี่ยนจากที่แห่งนี้ไปเท่านั้นเพราะมันไม่มีทางที่เขาจะสามารถเดินทางต่อไปได้เส้นทางวิญญาณสุดแห่งนี้น่าจะมีขั้นที่ 4,000 อยู่ถ้าเราสามารถผ่านไปได้ทั้งหมดของประตูพิธีสูงสุดเราก็จะสามารถเดินทางเข้าสู่ส่วนลึกของอาณาจักรวิญญาณสุดได้อย่างนั้นเออเย่เทียนได้ทำการคิดกับตัวเองในขณะนี้สิ่งมีชีวิตวิญญาณสุดในโลกภายนอกต่างก็ตกตะลึงมีสิ่งมีชีวิตวิญญาณสุดตัวอื่นได้รับแสงสีทองของเส้นทางวิญญาณสุดอย่างนั้นเหรอหรือว่ามันจะเป็นนกตัวเล็กแห่งความว่างเปล่าก่อนหน้านี้หรือไม่มันไม่มีทางถึงแม้ว่าสายเลือดของพิภพแห่งความว่างเปล่านั้นจะไม่ได้ธรรมดาแต่มันก็เป็นเพียงแค่เด็กน้อยและมันก็คงจะไม่นานมากนักตั้งแต่ที่เขาถือกำเนิดขึ้นมาเขาจะสามารถข้ามผ่านชั้นที่ 1,000 ของเส้นทางวิญญาณสุดได้อย่างไรและยิ่งไปกว่านั้นเส้นทางวิญญาณสุดแห่งนี้สามารถเข้าได้เพียง3 ครั้งเจ้าคงจะไม่คิดว่าเขานั้นจะสามารถทำได้หรอกใช่หรือไม่ข้าไม่สนใจว่าเขาจะสามารถทำได้หรือเปล่าแต่เมื่อเขาออกมาข้าจะทำการจับกุมเขาเพื่อทำการสอบสวนถูกต้องลองทำการสอบถามดูก่อนดูสิว่าเขาจะสามารถต้านทานได้หรือไม่ถ้าเป็นเขาจริงๆบางทีวิหกแห่งความว่างเปล่าอาจจะค้นพบช่องโหว่ภายในประตูพิธีสูงสุดก็เป็นไปได้ถ้าพวกเรารู้ช่องโหว่เหล่านั้นดูเราเองก็จะสามารถปีนขึ้นไปอย่างขั้นที่สูงยิ่งขึ้นของเส้นทางสีทองเบียงสุดตาและได้รับแสงสีทองมากมายจากเส้นทางบริสุทธิ์ไม่ใช่หรือในช่วงเวลาหนึ่งสิ่งมีชีวิตบริสุทธิ์เหล่านี้ก็พร้อมที่จะลงมือหลังจากนั้นไม่นานเย่เทียนก็เดินทางออกมาจากประตูพิธีสูงสุดเอาละครับจบไปแล้วผมตอนนี้ค้างอีกแล้วนะครับผมเอาไว้มาชมกันตอนในวันพรุ่งนี้นะครับว่าเหตุการณ์ก็จะไปนั้นจะเป็นอะไรกันแน่นะครับผมเอาละครับถ้าว่ากันใดขออภัยนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์สมัครสมาชิกงานเป็นครอบครัวเดียวครับของครับ